นะคะ ชื่อทีมว่า Sunflower ค่ะ นะคะ สมาชิกพร้อมบนเวทีนะคะ สไลด์พร้อม กรรมการพร้อม ผู้ชมพร้อมนะคะเอาละค่ะ เตรียมจับเวลานะคะ
Test
3 2 1 เริ่มค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ วิกฤตที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ คงหลีกหนีไม่พ้นเรื่องของ PM 2.5 ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพชีวิตของเราแล้วก็คุณภาพชีวิตของเราค่ะ วันนี้พวกเรา Sunflower จะพาทุกคนไป ทำความเข้าใจกับสาเหตุของการเกิดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของมันค่ะ ในหัวข้อ Temporal and Spatial Analysis of PM 2.5 Variation to Rainfall and Hotspot ค่ะ เรามาเริ่มกันที่กราฟ แนวโน้มระยะยาวของค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ ตั้งแต่ปี 2014 ไปจนถึงปี 2023 ค่ะ จากกราฟนะคะเราจะเห็นว่ามันเกิดฤดูกาลของฝุ่นขึ้นค่ะ ก็คือจะมีช่วงที่ฝุ่นมีค่าสูงมากๆ แล้วก็ต่ำมากๆสลับกันไปมาค่ะ แล้วก็ถ้าดูจากกราฟสีส้มนะคะ ที่เป็นภาคเหนือจะเห็นว่ามีค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสูงกว่าภาคอื่นๆค่ะ ถัดมาจะเป็นกราฟค่าเฉลี่ยระยะยาวของค่าฝุ่น PM 2.5 ตรงนี้นะคะ จุดการเผาไหม้ ปริมาณน้ำฝนแล้วก็อุณหภูมิค่ะ เราจะเห็นว่าฝุ่น PM 2.5 ที่มันสูงนะคะ มันจะสูงอยู่ที่ช่วงฤดูหนาวค่ะ แล้วในทางเดียวกันก็คือ จุดที่เกิดการเผาไหม้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงๆในช่วงฤดูหนาวเช่นเดียวกันค่ะ แปลว่าการเผาไหม้เนี่ยมันทำให้ฝุ่น PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ นอกจากฝุ่น PM 2.5 มันจะมีฤดูกาลของมันแล้ว มันยังมีช่วงที่สูงเกินระดับเสี่ยงที่จะทำให้เสี่ยงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของกลุ่มเปราะบางเนี่ยติดต่อกันยาวนานมากเลยค่ะ โดยที่ในภาคกลางกับภาคเหนือนะคะ จะเห็นว่ามันกินเวลายาวนานกันเกือบครึ่งปีเลยนะคะ เป็น 150 120 วัน แต่ในภาคเหนือนะคะ นอกจากจะยาวนานแล้ว ยังสูงมากๆอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาดูกันที่ค่าแม็กซิมัมที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2016 ไปจนถึงปี 2024 นะคะ จะเห็นว่าบนสุดอะค่ะ เป็นจังหวัดเชียงรายนะคะ ตั้งแต่ปี 2019 ไปจนถึงปี 2021 เนี่ย ก็คือเป็นสีเลือดหมูที่อยู่ในระดับ unhealthy มาทุกๆ ปีเลยค่ะ แต่ว่าในปี 2022 ก็คือจางลง แล้วก็มาเพิ่มขึ้นอีกครั้งในปี 2023 ค่ะ
ในส่วนของสไลด์นี้นะครับ เราจะเอา case study ของเชียงรายมาเป็นกรณีศึกษาครับ ถ้าจำ2ปีที่แล้วครับ2ปีที่แล้วเกิดเชียงรายเกิดปัญหาประสบปัญหาฝุ่น PM 5ที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ 586 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ถ้าดูจากกราฟทางขวาพบว่ามีแนวโน้มที่สูงมากเป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับ ถ้าดูฝั่งซ้ายครับนี่คือจุดเผาของแต่ละ ทั่วประเทศแล้วบางส่วนของต่างประเทศนะครับ จะเห็นว่าจุดสีแดงคือจุดที่สูงสุดของจุดเผานะครับ ในปัจจัยที่ทำให้เกิด PM 2.5 ครับหนึ่งก็คือการกระทำของมนุษย์ครับสองก็คือภูมิประเทศครับ เพราะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงและหุบเขาที่ลึกครับทำให้เป็นจุดที่ทำให้เก็บสะสมของ PM 2.5 นะครับ ส่วนต่อมาคือเป็นลมทิศทางครับ ลมทิศทางจากพม่าจากลาวมาสู่ประเทศไทยครับ และ ลมของที่การเผาไหม้ของ PM 2.5 มาพัดผ่านมาที่อยู่ในภูมิประเทศที่มีความซับซ้อนนะครับ ในส่วนของ Impact ครับ เราจะนำข้อมูลที่มีประโยชน์ มาสร้างโมเดล มาสร้างเซ็นเซอร์วัด PM 2.5 โดยใช้โมเดลของ AI เพื่อให้ AI สามารถจับ เซ็นเซอร์ที่จับสูงเซ็นเซอร์ที่มีระดับที่สูงขึ้น ถ้าสูงขึ้นเราจะแจ้งเตือนได้ทันทีนะครับ ในส่วนของสุดท้ายคือตระหนักปัญหาถึงการกระทำของมนุษย์ครับอย่างเช่นว่าไฟป่าน่ะมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์ถ้าเกิดว่าไฟมันถูกลามทั่วรอบครับมันมีผลกระทบต่อชุมชนได้ครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นใกล้ๆสุดคือตอนนี้คือการเผาอ้อย อ้อยที่เกิดจากการทำของมนุษย์ครับ ซึ่งแต่ละประเด็นการเผาอ้อยมันมีประเด็นลึกกว่านั้นนะครับ ส่วนนี้คือจะเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ กลุ่ม Sunflower ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะหยุดเวลานะคะโอเค เอาละค่ะ นะคะสำหรับกลุ่มที่ 9 นะคะเดี๋ยวขอเชิญท่านคณะกรรมการได้ซักถามค่ะจับเวลาค่ะ
ทำไมปี2022มันถึงน้อยลง
ช่วงนั้นครับเป็นช่วงที่ช่วงฝนตกอย่างรุนแรงครับเพราะผมเอา 2022 กับ 2023 มาเทียบกันจะผมเห็นว่า 2022 คือมีค่าน้ำฝนที่เยอะกว่า 2023 เพราะตอนนั้นคือเกิดฟ้าคะนองครับทำให้ PM ต่ำลงครับ
แล้วก็ในปี 2022 นะคะ ถ้าไปอ่านตามข่าวจะเห็นว่าในปีนั้นน่ะ ทางจังหวัดเขามีนโยบายที่ค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องของการเผาไหม้อะค่ะ ก็คือไม่ให้เกิดจุดเผาค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ทำต่อเนาะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
เออ
มันน่าจะเป็นเรื่องของที่
ต้องไปบอกเขาไหม ว่ามันได้ผลอะไรเงี้ย
ปล่องใช่ไหมครับ
อะไรนะ
หมายถึงปล่องดักควันใช่ไหมครับ
ไม่รู้ที่แบบว่า ถ้าปี22มัน work อะทำไมเขาไม่ทำต่ออะไรเงี้ยเออ
เขาอาจจะเปลี่ยนผู้บริหารหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เหรอ อ่า เหรอโอเคอันนี้ต้องแบบต้องไปกระทุ้งหน่อย มีคำถามไหมครับ มีอะไรฝากถึงรัฐบาลไหมฮะเดี๋ยวใช่ไหม
เอออ่า ก็ฝากถึงว่าถ้าเห็นจากกราฟคือมันมีของต่างประเทศด้วยครับซึ่งในประเทศไทยอ่ะถือว่าน้อยมากครับถ้าเกิดเทียบกับ ถ้าเกิดเทียบต่างประเทศประเทศคือแบบโอ้จุดเผาเยอะมากครับถ้าเกิดว่าเรามีนโยบายแบบว่าเฮ้ยคุณเผาเยอะนะเราจะขออนุญาตขึ้นภาษีคุณเพราะคุณเผาทำให้ เพราะลมทิศทางของการเผามาทำให้สิ่งไม่ดีกับ
อันนี้ อันนี้ชัวร์ใช่ไหมครับว่าต่างประเทศไม่ใช่บ้านเราใช่ไหมครับ
อ่
อันนี้ก็
เดี๋ยวมัน
า
คือจากกราฟที่พอตให้ดู
จะเกิด
จาก
เลยค่ะ เราจะเห็นว่าไอ้รอบๆประเทศของเราอะค่ะ มันเกิดการเผาไหม้ที่สูงกว่าประเทศเราอีกค่ะ
อ่า คือถ้าฟันธงให้ได้เนี่ยเราจะได้แบบ ก็จะได้ไปถูกกระทรวงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ฟันธงไหม
ฟันธงครับ
ฟันธงเลยนะ
เพราะถ้าเกิดในอุตสาหกรรมประเทศคือการเผาอ้อยใช่ไหมครับคือเกษตรกรส่วนใหญ่เขาทยอยเริ่มตัดสนครับเพราะเห็นในข่าวครับคือเริ่มกดรัฐบาลเริ่มเอาจริงเอาจังมากเลยครับ
อืม
แล้วบางส่วนก็เกษตรกรมีการแอบเผาอ้อยบ้าง
คือมัน contradict เพราะตอนแรกเราบอกว่าปี2022มีการคุมอย่างเข้มข้น แต่เราก็มาบอกว่าเฮ้ยมันมาจากข้างนอกอะไรเงี้ย มันมีความ
ช่วง 2022 มาจากลาวกับพม่าครับแล้วรวมถึง
ย้อนแย้ง
สภาพอากาศด้วยครับ
study ต่อแล้วก็ มาช่วยกัน
ใช่ครับ
โอเคนะคะเอาละค่ะ หยุดเวลาค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับกลุ่มที่ 9 ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่ 9 ด้วยค่ะนะฝากถึงรัฐบาลนะคะ แล้วก็เยาวชนของไทยด้วยเนาะเอาละค่ะ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มท้ายสุด